โอเค ก่อนที่จะเข้าสู่โปรแกรมอื่นๆนะคะ เรามา warm up ร่างกายกันก่อนนะคะ ซึ่งเป็นท่าง่ายๆ ช่วยให้เราได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ แล้วก็เตรียมตัวที่จะเข้าสู่โปรแกรมต่างๆ นั่นเองค่ะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเรามา warm up ร่างกายกันเลยจ้า มาเริ่มกันเลยอ่ะ มือผสานไว้นะคะ แล้วก็หมุนหมุน พร้อมกับเตะขา หมุนสองรอบ แล้วก็เตะขาขึ้นแบบนี้นะคะฮู้ บิดสะโพก บิดลำตัวแบบนี้หมุน แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้นะคะ เป็นการ warm up ก่อนเข้าสู่โปรแกรมอื่นๆเนาะ ต่อเนื่อง โอเคค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งท่านะคะ ท่าต่อมานะคะกางแขนออกนะคะ แล้วก็หมุนเป็นวงกลม cycle แบบนี้ หมุนไป หมุนวงกว้างๆย้อนกลับ หมุนเลยค่ะอึ๊บ หายใจเข้าหายใจออกช้าๆอ่ะมาท่าต่อมาต่อเนื่องเลยนะ อยู่ในท่าแพลงนะคะ แล้วก็เอามือแตะไว้ที่หัวไหล่ของเราสองข้าง แล้วก็คลานกลับมายืนตรง ก้มลงไป มือแตะหัวไหล่ สองข้าง แล้วก็ อึ๊บ ยืนตรง โอเค มาท่าต่อไปของเรานะคะกางแขนออกแล้วก็เตะขาไปข้างหน้า ต้องมีพื้นที่สเปซนิดนึงนะ แตะ แตะนะคะ เตะขาขึ้นสูงๆแล้วก็มือแตะ นี่แค่ warm up นะคะทุกคนอึ๊บอ่ะมาท่าต่อมานะคะ ชูมือขึ้นไปพร้อมย่อสลับ ย่อ ย่อเข่าเล็กน้อยแล้วก็อีกขาข้างหนึ่งแตะออกไป เป็นการยืดกล้ามเนื้อ โอเคมาท่าต่อมานะคะมือผสานไว้ข้างหน้าแล้วก็เตะขาขึ้น เตะ เตะ เตะออกไปด้านข้าง เหมือนเราแบบซ้อมมวยอะ แล้วก็เหมือนเป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นขานะคะ เตะออกไป อ่ะมาท่าต่อมานะคะยืนตรงนะคะพร้อมสไลด์ไปด้านข้าง สไลด์พร้อมชูมือออกมาแล้วก็หมุนข้อมือค่ะ หมุนข้อมือไปด้วย แล้วก็สไลด์ เป็นไงเหนื่อยยังนี่แค่ warm up นะ หมุนยืดเหยียดกล้ามเนื้อเวลาเราออกกำลังกายเราจะได้ไม่มีอาการบาดเจ็บนะคะ อ่ะต่อมา สไลด์ อีกมือหนึ่งยกขึ้นสูงๆ แตะ ย่อเข่าเล็กน้อย ครึ่งทางแล้ว อึ๊บอ่ะมาท่าต่อมาจ็อกกิ้งเล็กน้อยนะคะ เอาข้อเท้าของเราแตะที่ บริเวณก้นนะคะ สำหรับใครที่แบบเป็นมือใหม่อาจจะ แค่แตะแตะแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดใคร ชำนาญแล้วก็ เพิ่มคาร์ดิโอลงไป เพื่อกระตุ้น การทำงานของหัวใจเนาะ โอ เค มาท่าต่อมากางขาออกแตะแล้วก็แตะข้างบน แตะพื้นแตะบน สควอตลงไป ทำช้าๆโฟกัสที่กล้ามเนื้อ ต่อเนื่องนะ อ่ะโอเคมาท่าต่อมานะคะ สไลด์ลงไปเตะขามาด้านหน้าพร้อมกับชูมือขึ้น สลับข้าง ยืดเยอะๆ ชูมือขึ้นสูงๆ อึ๊บ ยืดต้นขา ต่อมานะคะเตะขามาด้านหน้า ช้าๆไปต่อเนื่อง ค่อยๆเตะก่อนนะคะ เกร็งหน้าท้อง ล็อกสะบักนะคะ มาเตะขามาด้านหน้าแล้วก็ สไลด์สไลด์ ใช้ปลายนิ้วเท้าของเรานะคะสไลด์ สไลด์ลำตัวขึ้นลง อีกข้างหนึ่งค่ะเตะขามาไว้ด้านหน้า ก็สไลด์ ยืดยืดหน่อยอาจจะรู้สึกตึงๆบริเวณต้นขานะ ยืดกล้ามเนื้อ ปึ๊บโอเค มา กระโดดตบคาร์ดิโอกันหน่อยค่อยๆ ใครไม่ชอบกระโดดก็แค่แตะๆพอนะคะแค่ทำอย่างนี้ก็พอนะ สำหรับคนที่แบบไม่ชอบกระโดดนะคะ ต่อมา เอาเข่าแตะที่ฝ่ามือของเรา หายใจ เป็นไงคะไม่เหนื่อยมากเนาะเดี๋ยวเราไปเข้าสู่โปรแกรมอื่นๆได้เลยค่ะ